การปฏิบัตินี้ต้องอาศัยสติ จะรู้เท่าทันอาการของจิต สติมันจะคุมได้ทั้งสมาธิ สติดีนี่สมาธิในขณะนั่ง สมาธิเอาจิตสงบ จิตมันเผลอมันจะรู้เลย มันดึงปั๊บมารู้ทันมันเผลอปุ๊บ มันจะทำให้เกิดสมาธิได้ สติคุมทั้งปัญญาได้ ถ้าจะให้สติมันดีก็อยู่กับพุทโธแล้ว มีพุทโธเป็นหลักให้มันนะมันเผลอออกจากพุทโธมันก็ก็รู้ว่าเอาเผลอออกไปแล้วมีสติรู้เท่าทันนะ เอาเอาสติเอาพุทโธเป็นหลัก เพราะว่าเราอยู่ในอารมณ์สมาธิไม่ใช่ว่าจะอยู่ในอารมณ์สมาธิอยู่ได้ตลอดทั้งวัน เอาแต่ความสงบมันอยู่เวลาเราเดินล่ะ ทำกิจทำต่างๆเนี่ยมันต้องอาศัยคำบริกรรม เป็นตัวผูกมัดจิตนะ ถ้าจับนิ่งเนี่ย ก็ได้ จับนิ่ง บางคนก็จับนิ่งทำกิจไหลนิ่ง จิตเผลอไปนึกเผลอไปคิด นะทำกิจอะไรก็แล้วแต่ นะ แต่ถ้ากิจมันคิดไปในเรื่องการงานเรื่องกิจเรื่องข้อวัด นะ ก็วิตกวิจารไปตามข้อวัดนะ ทำกิจตัวไหนก็อยู่กับพุทโธไปด้วยกิจในข้อวัดไปด้วยแต่จิตเผลอออกนอก ไปสู่โลกภายนอก โลกภายนอกก็สู่อะไรล่ะสู่หน้าที่การงานภายนอกลูกหลานครอบครัวตระกูล นะ อันนั้นก็เลยจิตเผลอออกภายนอก นะมันไกลแล้ว ดึงเข้ามาอยู่ในข้อวัดก็ถือว่าใกล้ ดึงเข้ามาอยู่ในกายก็ใกล้เข้ามาอีก อยู่กับกายพิจารณากาย ดึงเข้าไป ดูเวทนาก็ยิ่งละเอียด ยิ่งละเอียดเข้าไปอีกหลักการปฏิบัติมันไม่ยากหรอกแต่ขอให้มีสติ ถ้าเรารู้จักคำว่าสติแล้วอะไรคืออาการของสติ ถ้าเรารู้จัก อะไรอะไรคืออาการของปัญญา อะไรคืออาการของความโกรธอะไรคือความหลงแต่ความหลงนี่ดูยากมาก มันหลงตั้งแต่หยาบกลางละเอียด ความหลงอันละเอียดก็ สังโยชน์เบื้องสูงความหลงอันละเอียด หลงอันหยาบกายกายนี่ สักกายทิฏฐิ กายะก็คือกายนี่แหละทิฏฐิคือความเห็น เห็นว่ากายเป็นตัวเป็นตน มันก็มีโจทย์ขึ้นมาแล้วนี่สักกายทิฏฐิ มันสังโยชน์ เมื่อมีความเป็นสักสักกายทิฏฐิ เมื่อถือตัวถือตนความโลภมันก็เกิดเพราะความถือตัวถือตนเนี่ยไม่ถือตัวถือตนความโลภโกรธหลงมันก็จะคลาย มันก็ถือในระดับหยาบมันก็ต้องอาศัยอบรม เอาปัญญาอบรม ปัญญาคืออะไรล่ะ เราต้องเข้าใจปัญญาคือ การน้อม เอา รูปที่จิตไปคล้องเสียงที่จิตไปคล้องกลิ่นที่จิตไปคล้องที่กระทบ มันต้องเกิดอารมณ์แน่ๆไม่เป็นฝ่ายโลภฝ่ายโกรธฝ่ายหลงนะมันแล้วแต่มันเป็นฝ่ายไหนเราต้องรู้ว่าตอนนี้เป็นฝ่ายโลภฝ่ายโกรธฝ่ายหลง นะ ทำไมถึงโกรธทำไมถึงโลภทำไมถึงหลง ก็เพราะไม่เข้าใจไม่เข้าใจใน ในความจริงความจริงคืออะไรคืออนิจจังคือทุกขังคืออนัตตา ความจริงมันคือเป็นธาตุมันหลงธาตุเป็นตัวเป็นตน หลงอนิจจังว่าเป็นนิจจัง หลงความไม่เที่ยงเป็นของเที่ยง หลงไม่ใช่ตัวตนว่าเป็นคนตัวตนของตน นะเพราะนั้นต้องแกะ แกะด้วยปัญญาเอาปัญญาพิจารณา โจทย์พวกนี้ต้องแกะถ้าจะเป็นอริยะมันก็ต้องแกะโจทย์พวกนี้ให้ให้ตีตัวโจทย์ตัวนี้ให้แตก สังโยชน์เบื้องต่ำ สักกายทิฏฐิ มันจึงจะแก้ได้ สังโยชน์เบื้องต่ำนี่ พระโสดาบัน สำหรับพระโสดาบัน เราก็สังเกตดูพระโสดาบันต้องมีละสักกายทิฏฐิได้ ละวิจิกิจฉาได้คือความลังเลสงสัยสงสัยบาปบุญคุณโทษสงสัยนรกสวรรค์พระพุทธเจ้ามีจริงหรือเปล่าฤทธิ์มันมีจริงหรือเปล่าพวกนี้เป็นวิจิกิจฉา อืมแม้แต่นั่งสมาธิอยู่ก็ เป็นนิวรณ์ห้าครอบงำ วิจิกิจฉา ลังเลสงสัยสงสัยอดีตสงสัยอนาคต สงสัยทำแบบนี้เนี่ยผิดหรือถูกว่า อืม ไปฟังวัดนู้นเพิ่นก็ว่าอย่างนี้วัดนี้ก็ว่าอย่างนั้น เพราะว่าธรรมะพระเจ้าแสดงไว้มันไม่ผิดทั้งวัดหรอกอืมพระเจ้าแสดงไว้หลายหมวด อานาปานสติก็ใช่พระเจ้าแสดงไว้กายคตาสติก็ใช่อสุภานุสติก็ใช่ อนิจจสัญญาก็ใช่ นะพิจารณาแยกกายเป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลมก็ใช่มันเป็นมันถูกหมดแหละ แต่ขอมาพิจารณาให้มันจริงๆเถอะ แต่อานาปานสตินี่ ถ้าจะต้องการให้บรรลุนะอาอานาปานสตินี่ส่วนใหญ่มันก็จะติดสมาธิ ถ้าดูแค่รู้รู้แค่ลมให้หายใจเข้าออกรู้ว่าลมสั้นลมยาว แต่ถ้าเมื่อไหร่เห็นความไม่เที่ยงในอานาปานสติ เราจะรู้จักความไม่เที่ยงหายใจออก เราจะเห็นความไม่เที่ยงหายใจเข้า เราจะรู้จักปีติหายใจออกเราจะรู้จักปีติหายใจเข้า อานาปานสติต้องครบสิบหกฐาน เราจะคลายความยึดมั่น เราจะละ มันจะละได้ยังไงถ้าไม่เห็นไตรลักษณ์ เราจะเห็นความไม่เที่ยงหายใจเข้าเราจะไม่เห็นความไม่เที่ยงหายใจออกเอาแสดงมันต้องเห็นไตรลักษณ์ในลมหายใจ แต่ถ้าดูลมหายใจแล้วมันเห็นความไม่เที่ยงเนี่ยมันจะเห็นยากมากเลยนะเห็นนะ นะ มันเป็นของหยาบมันของละเอียดลมหายใจ ที่มันหลงนะหลงหยาบของหยาบ บุคคลที่บรรลุธรรมในครั้งพุทธกาลบรรลุธรรม ด้วยอานาปานสตินี้ไม่ค่อยปรากฏนะ ไม่ค่อยปรากฏ แต่เอาอานาปานสติเป็นเครื่องอยู่ที่พระเจ้าทรงแสดงไว้เอาเป็นเครื่องอยู่เอาเป็นฐานของสมาธินี้ มีเยอะ นะ แม้แต่เทศกับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ เพิ่นก็ไม่ได้บอกพวกท่านทั้งหลายไปเอาเอาอานาปานสติมาก่อน นั่งสมาธิก่อน พระเจ้าก็บอกว่ารูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงร่างกายเนี่ยมันเที่ยงไหม ไม่เที่ยงพระเจ้าค่ะ เมื่อไม่เที่ยง บังคับได้หรือไม่ว่ารูปจงเป็นอย่างนั้นจงเป็นอย่างนี้ตามใจปรารถนา บังคับไม่ได้ เมื่อบังคับไม่ได้ควรหรือที่จะยึดว่านั่นคือเราเราคือนั่น ไม่ควร เนี่ยคำตอบพระเจ้าก็ถามตอบเท่านั้น นั่นแสดงว่าการพูดอย่างนี้ เท่ากับมันมีโจทย์ให้จิตพิจารณาว่ารูปไม่เที่ยง ไม่เที่ยงจริงๆแต่ว่าจิตของเราเนี่ย ฟังเพียงแค่เที่ยวเดียวอย่างนี้ มันไม่เที่ยงอยู่แล้วล่ะแต่ว่าจิตมันไม่ยอมรับหรอกไปเป็นกูคือเก่านั่นแหละ ใช่ไหม เพราะว่าฟังมาต่อเนื่องอยู่มันก็เป็นอย่างนี้แหละมันก็เป็นอย่างนี้แหละเพราะว่าอะไร มันขาดการทำต่อเนื่องได้บัดนี้ต่อไปต้องทำให้มันต่อเนื่องไม่ใช่ว่าฟังครั้งเดียวสองครั้ง แล้วก็ต้องทบทวนธรรมบทอื่นให้เข้าใจ ให้เข้าใจหลายธรรมหลายหมวด เข้าใจทั้งวัฏฏะสงสาร เข้าใจเข้าใจถึงกระทั่ง นะการประพฤติผิด นะตามหลักของศีล ความตระหนี่มันเกิดโทษมากมาย ที่ต้องท่องเที่ยวต้องเข้าใจวัฏฏะสงสารเข้าใจว่าภพที่เราท่องเที่ยว เพราะนั้นเมื่อเห็นอย่างนี้ มันจึงจะลงใจในเรื่องความไม่เที่ยงมากขึ้น นะมากขึ้นเพราะศึกษาธรรมะ แต่บางคน นะ พระพุทธเจ้าก่อน เหมือนอย่างชฎิลสามพี่น้อง นะพระพุทธเจ้าก็ยังไม่ได้เทศเรื่องอานาปานสติหรอก ชฎิลสามพี่น้องพระเจ้าก็ เอาเรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจกับ ที่กระทบกับรูปรสกลิ่นเสียงรูปเป็นของเป็นไฟ จักขุเป็นไฟคือตาที่มันเห็นรูปเป็นไฟเพราะอะไร เพราะมันทำเป็นเหตุให้เกิดเวทนาเมื่อกระทบแล้วเกิดเวทนา สุขทุกข์อุเบกขา เมื่อมีสุขมีทุกข์มีอุเบกขาก็เป็นเหตุปัจจัยให้เกิดราคะโทสะบ้างโมหะบ้าง ใช่ไหม ราคะโทสะโมหะเกิดจากตานี่นะตากระทบรูป หูกระทบเสียง คำพูดเพราะๆหน่อยก็เกิดใช่ไหม คำพูดหยาบๆหน่อยก็เกิดโทสะเพราะๆหน่อยก็เกิดราคะ นะเพราะๆอีกแบบหนึ่งก็เกิดโมหะคือความหลง เขาชมเขาเชยก็หลง เขาติเตียนก็โกรธ ใช่ไหม มีเสียงรูปเสียงกลิ่นรสเนี่ยมันจึงเป็นไฟ ก่อให้เกิดราคะโทสะโมหะ เมื่อเกิดอย่างนั้นเนี่ยก็เป็นเหตุปัจจัยให้เกิด วัฏฏะสงสารท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดเพราะฉะนั้นถ้าใครเบื่อหน่าย พระเจ้าก็แสดงธรรมในเรื่องตัวนี้ แต่เมื่อเรายังไม่เข้าใจตัวนี้ฟังแล้วยังไม่บรรลุเลย นะ เหมือนปัญจวัคคีย์เหมือนกับชฎิลสามพี่น้อง เพราะนั้นเราต้องเอาไปบำเพ็ญโดยอาศัยอานาปานสติเป็นตัวฐานบัดนี้ เมื่อเอาอานาปานสติเป็นฐาน หรือเอาพุทโธเป็นฐานหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราอยู่กับพุทโธมันไม่ค่อยแน่นอานาปานสติแน่นกว่าแล้วก็เราก็อานาปานสติ อ่า บางคนก็สัมมาอรหังมันแน่นกว่าก็เอาสัมมาอรหังแต่ว่าเขาให้อยู่สัมมาอรหังหลังจากนั้นก็มาพิจารณารูป อาศัยอานาปานสติเป็นตัวบาทของสมาธิเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็มาเอารูปมาตั้งพิจารณา แยกเป็นอสุภะ เป็นของไม่งาม นี่ เดินอย่างนี้แหละสลับไปสลับมาพุทธเจ้าว่าเจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปีไม่นานได้ปัจจุบันชาติเลย อืมปัจจุบันชาตินี่แหละ แต่ขอเราอย่าอย่าปล่อยให้จิตอยู่ในวัดอยู่ในที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าอยากภาวนาจริงๆเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมถ้าอยู่ทั้งโลกถ้าเรายังเป็นอย่างเช่นว่าเป็นครูเนี่ยว่าจำเป็นต้องติวเรื่องนั่นเรื่องนี้เพื่อมาสอนเพราะนั้นจิตมันเลยส่งออกมาก ถ้าตัด กระแสโลกผู้เจ้าจึงว่า นะ โลก มันเป็นเรื่องยุ่งเหยิง เป็นทางแห่ง ธุลี การบวชจึงเป็นทางแห่งการโปร่งโปร่งเพราะมันสลัดสิ่งต่างๆนั้นออกหมดนะ แต่ไม่ใช่ว่ามาบวชแล้วมันก็จะ กิเลสก็จะหมดไปด้วยการโกนหัวเลยก็ไม่ใช่ด้วยการนุ่งขาวแล้วมันจะขาวไปด้วยเลยก็ไม่ใช่ ต้องเอามาฝึกฝนอีก ฝึกฝนอีกแต่ฝึกฝนมันจะง่ายกว่าเพราะมันทิ้งภาระทางโลกไป นะเหลือแต่แค่กินอาหารก็ไม่ได้กินสามครั้งเหมือนชาวโลก ไม่ต้องเตรียมอาหารให้มาก กินหนเดียวพอแล้ว นะเลยกินน้อยกว่าชาวโลกเลยมีเวลาปฏิบัติมาก มันจึงมีประโยชน์พระเจ้าจึงสรรเสริญการบวชเนคขมะ อืม นั้นการภาวนา อานาปานสติก็ใช่อยู่ บางทีบางครั้งพระเจ้าแสดง ให้กับหลายคนนะสังเกตดู มีแต่อาศัยปัญญาเพราะนั้นปัญญานี่จะเป็นเครื่องขัดเกลาได้จริง สมาธินี่เป็นเพียงเครื่องสงบระงับ แต่มีประโยชน์มากอานาปานสติก็มีประโยชน์มาก แต่ถ้าติดอยู่ในอานาปานสติก็ไม่เห็นไตรลักษณ์ในอานาปานสติก็จบเหมือนกัน พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ เทศไว้ในสมัยเราเกิดเป็นโพธิสัตว์ ยังไม่ตรัสรู้ เราก็เอาอานาปานสตินี่เป็นเครื่องอยู่ แต่ถ้าอานาปานสติจะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ท่านก็บรรลุอรหันต์ตั้งแต่นู่นแล้ว แต่มาปัจจุบันเนี่ย ท่านก่อนจะบรรลุธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ท่านอาศัยอานาปานสติ เป็นบาทฐาน เมื่อดูลมหายใจเข้าหายใจออกจนเกิดอารมณ์ฌาน ปฐมฌานก็เกิดทุติยฌานก็เกิด จนถึงฌานที่สี่ พระเจ้าออกจากฌานที่สี่จิตมันเกิดความสว่างขึ้น พระเจ้าเลยน้อมไปปุเพนิวาสานุสติญาณ ไประลึกชาติหนหลัง นี่ยังไม่เป็นพระอรหันต์นะยังไม่ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสิ้นกิเลสยังไม่สิ้น เพราะนั้นพระเจ้า นะตรัสรู้นี่ตรัสรู้สามอย่าง สามอย่าง จึงเป็นพุทธะ อย่างที่หนึ่งก็คือรู้อดีตชาติก็เรียกจุตูปตญาณ เรียกว่าบุพเพสารนิวาสานุสติญาณ คือการระลึกชาติหนหลังยังไม่มีขีดจำกัด จึงรู้จักกรรม ชาติที่ตกนรกก็ทำกรรมนี้มาชาติที่เกินสวรรค์ก็ทำบุญอย่างนี้มา ใช่ไหมล่ะเพิ่นรู้กรรมเลยบัด รู้กรรมในวัฏสงสารเหตุให้เกิด เหตุให้เกิดท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิด หลังจากนั้นพระองค์ก็เข้าอานาปานสติอีก ความรู้ของพระองค์ก็เลยย้อนออกไป จุตูปตญาณ การดูบุคคลอื่นสัตว์อื่นคนนี้ตายไปเกิดที่ไหนทำอะไรมันจึงไปเกิดตรงนู้น ก็คือกรรมเป็นแดนเกิดกรรมกรรมพันธุนะที่เราสวดสาธยาย กรรมเป็นแดนเกิด เกิดท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดไม่ว่าจะเป็นพระองค์เองระลึกชาติหนหลัง แล้วก็เห็นสัตว์เหล่าอื่นผู้คน ที่ท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดมาทุกคน ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือแมลง ล้วนท่องเที่ยวสลับสับเปลี่ยนหาที่สุดไม่ได้ นี่ความรู้ของพระองค์สองอย่างนี้เกิดแล้ว พระองค์ต้องการจะหลุดพ้นจากการเกิด ก็เลยเห็นว่าการเกิดก็คือมันมีภพให้เกิดมีภพเพราะมีกิเลสมีกิเลสก็สั่งสมกรรม นะอุปทาน นะหลังจากนั้น พระองค์ก็เลยมาย้อน สิ่งที่ทำให้พระองค์ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ไม่ใช่อานาปานสติ แต่อาศัยอานาปานสติเสร็จเรียบร้อยก่อนน้อมจิต เข้าพิจารณาพิการพิจารณานี่เรียกว่าปัญญาละ พิจารณาปฏิจจสมุปบาท มาดูทำไมต้องตายนี่เข้าสู่กายแล้ว นี่กายนี้มันตายเพราะเพราะเจ็บไข้ พระองค์ไล่ไปที่ ทำไมต้องตายตายเพราะมันเจ็บไข้หมดสภาพทำไมต้องหมดสภาพเพราะมันชราทำไมต้องชราเพราะมีการเกิดเมื่อเกิดก็แก่ก็เจ็บก็ตาย ทำไมต้องเกิดเพราะมีภพ ทำไมต้องมีภพเพราะมีอุปทานทำไมต้องมีอุปทาน ใช่ไหม เพราะมีตัณหา ตัณหาเป็นเหตุ ทำไมต้องมีตัณหา เพราะมีเวทนา เวทนาของอารมณ์ สุขทุกข์อุเบกขา มีสุขมันก็มีตัณหาอยากได้สุขมีทุกข์มันก็มี วิภวตัณหาไม่ปรารถนาไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็น ใช่ไหม ความไม่อยากก็มี เพราะเวทนาทำให้เกิดตัณหาตัณหาทำให้เกิดอุปาทาน อุปาทานทำให้เกิดภพ อุปาทานเหรอ กรรมุปาทานอัตตวานุปาทาน ทิฏฐุปาทานอุปาทานคือทิฏฐิคือความเห็น ยังเห็นว่ามีตัวมีตนอุปาทาน ถ้าละอุปาทานคือละความมีตัวมีตน เข้าใจไหม ที่เราฟังอยู่ว่าละอุปาทานถ้ามันจะละอุปาทานได้ก็ต้องพิจารณาว่ามันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ทีนี้จะไม่เชื่อใช่ตัวใช่ตนต้องพิจารณาแบบไหนอีกล่ะ ก็น้อมเอาไตรลักษณ์นั่นแหละ ตีย่อยให้มันดูในร่างกายหนังเอ็นกระดูกมันเป็นไตรลักษณ์ไหมมันเป็นอสุภะไหมเป็นธาตุจริงไหมย่อยมันดู แยกออกออกดูจนเป็นจุนนะ เซลล์ทุกเซลล์ตีให้มันแตกเจาะเข้าไป นะยิ่งเรียน หลักสูตรการศึกษาอยู่มันก็มีให้ให้ศึกษาอยู่แล้วเห็นไหม ก็ตัวนั้นแหละ ธรรมะของพระเจ้าเนี่ย กับวิทยาศาสตร์มันลงกันหมดนะแต่วิทยาศาสตร์นี่ยังไม่เท่าพระพุทธศาสนาพุทธศาสนานี่ ความละเอียดสูงกว่า พุทธศาสนาก็เป็นหลักพิสูจน์เหมือนกัน ภาวนาก็พิสูจน์เหมือนกันพิสูจน์ให้มารู้ นะปัญญาก็เป็นเครื่องพิสูจน์เหมือนกันแต่ละเอียดยิ่งกว่า วิทยาศาสตร์ยังค้นเรื่องอดีตชาติไม่มีนะยังไม่ไม่เข้าใจเรื่องจิต นะเพราะว่า มนุษย์และสัตว์ นะ มีสมองเป็นตัวควบคุมใช่ไหม คนตายก็ยังมีก้อนสมองอยู่ทำไมมันควบคุมไม่ได้ คนตายก็มีก้อนสมองนะ มีไหม มีนะถ้าว่าสมองเป็นตัวคุมนะเอาคนตายมันก็มีสมองอยู่ตลอดทำไมมันไม่คุมอ่ะ ใช่ไหม เนี่ย มันก็เหมือนกับโทรศัพท์นี่แหละ โทรศัพท์ก็มีกล้อง คนก็มีตาใช่ไหมตาเหมือนกล้อง มีลำโพงลำโพงก็เหมือนเสียงในโทรศัพท์มีไหมเสียง เครื่องโทรศัพท์เหมือนร่างกาย ตัวสมองเปรียบเหมือน memory ที่บันทึกข้อมูล ใช่ไหม บันทึกความจำนู่นจำนี่เรียนก็มา อาศัยเรียนเราก็อาศัยกล้องนี่ถ่ายอาศัยตาของเราเนี่ยเห็นอาศัยหูได้ยินบันทึกเสียงเข้ามาใช่ไหม น่ะเข้าไปเก็บที่ไหนเก็บที่ memory ที่ mem ที่ซิม นี่หัวสมองคือซิม และผู้เก็บข้อมูลคือใคร ใครเป็นผู้เก็บ โทรศัพท์มันไม่ได้ เก็บมันเองไม่เป็นนะเขาต้องคนใช่ไหมควบคุมมันอยู่ ผู้ใช้สมองผู้ใช้กายคือใคร คือจิต นั่น นั้นไม่ใช่วัตถุควบคุมโดยสมองนะจิตที่ควบคุมสมองอีกทีหนึ่งนะ อืม ควบคุมกายอีกทีหนึ่งมันอยู่ที่จิต แต่วิทยาศาสตร์ไม่เห็นนะมันวิทยาศาสตร์ค้างอยู่ที่สมอง อืม พระเจ้าก็พิจารณาไปอีก อะไรเป็นเหตุให้เกิด เวทนาก็ผัสสะ ผัสสะแปลว่าคือการสัมผัส สัมผัส เห็นสัมผัสได้ยิน สัมผัสดมกลิ่นสัมผัสลิ้นลิ้มรส กายได้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง ใช่ไหม พระเจ้าเรียกว่า อายตนะ ที่มันกระทบ ผัสสะนี่ ผัสสะนี่อะไรเป็นเหตุให้เกิดผัสสะก็อายตนะนั่นแหละใช่ไหมตาหูจมูกลิ้นกายใจ หรือพระเจ้าเรียกว่าอายตนะภายในกับอายตนะภายนอกจึงเรียกรวมว่าเป็นสลายตนะ สลายตนะ พระอายตนะนี่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่อายตนะภายใน อายตนะภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัสใช่ไหมแล้วก็ธรรมอารมณ์ เป็นภายนอก ภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ คือในกายเราภายนอกก็คือรูปเสียงกลิ่นรส สองอย่างนี้กระทบกันปุ๊บเรียกว่าผัสสะเข้าใจไหม เมื่อกระทบกันเห็น ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงเนี่ยมันก็เป็นเหตุปัจจัยให้เกิด เวทนาความรู้สึกมีอารมณ์เมื่อมีความรู้สึกก็เกิดตัณหา เมื่อเกิดตัณหาก็มีความทะยานอยาก ทะยานอยากดิ้นรนแสวงหา เมื่อดิ้นรนแสวงหาก็เกิดกรรมหรือเรียกว่าอุปทานนั่นแหละอันเดียวกันนั่นแหละ อุปทาน อุปทานเป็นเหตุให้เกิดภพกรรมเป็นเหตุให้เกิดภพกรรมุปทาน อัตวานุปทานศีลพัตุปาทาน ทิฏฐุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่น ตัวนี้ต่างหากที่เป็นเหตุปัจจัยให้พระพุทธเจ้าบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งไม่ใช่อานาปานสติหรอก คือปฏิจจสมุปบาท เป็นเหตุแห่งการตรัสรู้ธรรมของพุทธเจ้าทุกๆพระองค์อาศัยปฏิจจสมุปบาทจึงตรัสรู้ แต่อาศัยฐานของสมาธิ ก็คืออานาปานสติทุกพระองค์ก็อาศัยอานาปานสติแต่ การตรัสรู้น่ะ การบรรลุธรรมนี่ บรรลุธรรมเพราะพิจารณาปฏิจจสมุปบาทการพิจารณานี่เรียกว่าปัญญา เขาจะบอก เรียกว่าปัญญา ถ้าขาดการพิจารณาปฏิจจสมุปบาทท่านก็ติดสมาธิอย่างนั้นเพราะในครั้งโพธิสัตว์ท่านก็ท่านก็ได้ท่านเคยเคยทำได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วท่านไม่จำเป็นจะต้องมาพิจารณาว่ากายนี้เป็นธาตุอีก ไม่ต้องมาพิจารณาว่าอันนั้นคือไม่เที่ยงอันนี้คือไม่เที่ยงเพราะว่ามันจบแล้ว เพราะนั้นเมื่อจบแล้วท่านจึงเอาอานาปานสติเป็นเครื่องอยู่เป็นวิหารธรรมพระเจ้ามันเป็นเพียงแค่เครื่องอยู่ ไม่ใช่สัลเลขธรรมไม่ใช่เครื่องขูดเกลาอีกเข้าใจไหมไม่ใช่เครื่องที่เอามาเพื่อขัดเกลา แต่เป็นเครื่องอยู่เฉยๆ นะอยู่สงบ อยู่สบาย คือไม่ไม่ ขันธ์หรือว่าสังขารนี่ก็ไม่ต้องไปปรุงไปแต่ง นะมันปรุงแต่งมันก็เป็นทุกข์ไง ทุกข์ขันธ์แต่ไม่ได้ทุกข์จิต ไม่ได้ทุกข์ในสภาวะนั้น อืม ขันธ์ยังเป็นขันธ์เหมือนเดิมยังกินข้าวได้เหมือนเดิมของพระพุทธเจ้าก็ยังกินข้าวได้ อืม แต่เป็นขันธ์ที่อาศัย มุ่งเพื่อประโยชน์อนุเคราะห์ธรรมะแก่ชาวโลกแค่นั้นเอง จึงเรียกว่าขันธ์ ขันธ์ของพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้า อืม เรียกว่าอุปาทิเสสนิพพานนิพพานที่ยังมีขันธ์อยู่ อืม พระเจ้าก็พิจารณาไปอีก สลายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจที่กับรูปรสกลิ่นเสียงมันมันมีอะไรเป็นเป็นเหตุเกิด มีอะไรเป็นแดนเกิดก็คืออาศัยรูป เมื่อมีรูปร่างกายใช่ไหม มีรูปมีนามรูปนามหรือว่านามรูปรูปนาม นามรูปเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดสลายตนะ อืมรูปร่างกายนี่แหละ ถ้ามันมีภพมันก็ต้องมีรูปนามใช่ไหมมีรูป เมื่อมีรูปก็ต้องมีนาม นามนามก็มีนามอะไรบ้างนามนามก็คือตั้งชื่อไว้ก็มี ก็เป็นนามตัวหนึ่ง แต่นามที่เป็นนามขันธ์ก็เป็นนามตัวหนึ่ง นามขันธ์ก็คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มีไหม ความรู้สึกว่าสุขว่าทุกข์มีไหม เวทนาสัญญาคือความจำอันนี้เรียกว่านามขันธ์ แต่ถ้านามที่ใช้ในสมมุติ เมื่อมีรูปเกิดขึ้น เอ๊ะจะตั้งชื่อรูปนี้ว่ายังไงก็ตั้งว่าแดงว่าดำว่าขาวว่าเขียวไป เพราะมันไม่มีชื่อ ใช่ไหม ต้นพืชก็เหมือนกันเมื่อสัมปยุตระหว่างธาตุสี่ดินน้ำไฟลมมันโตขึ้นมา เรามานั่งอันนี้จะเรียกมันว่าอะไรดีอ่ะ มันไม่มีชื่อในโลกนี้ไม่มีชื่อสักอย่าง ฝรั่งก็ตั้งเรียกว่าทรีไอเราก็เรียกตั้งเรียกว่าต้นไม้ ใช่ไหมหรือใช้ศัพท์ว่าพืช ภาษามคธบาลีเรียกว่ารุกขะใช่ไหม ภาษาจีนก็อีกภาษาหนึ่งในร้อยประเทศตั้งชื่อสิ่งนี้ร้อยภาษา มันมีชื่อไหม ไม่มี สภาวะนี้มันโตขึ้นโตขึ้นด้วยความไม่เที่ยงสัมปยุตกันเข้าไป เมื่ออายุการเวลามาถึงปุ๊บมันก็ดับสลาย ต้นไม้ทุกต้นมีอายุถึงพันปีไหม มีต้นไหนถึงพันปี หมื่นปีไปถึงไหม แสดงว่าตายทุกต้นใช่ไหม คนเราอายุถึงสองร้อยไหม แสดงว่าตายทุกคนใช่ไหม มันตายทุกคนเนี่ยแสดงว่ามันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงแล้วก็ดับ ใช่ไหม จิตนี้ เป็นตัวภพ มันไปอาศัยภพอีก ก็เกิดอีกก็เปลี่ยนแปลงไปอีกแล้วก็ดับอีก แล้วก็ย้ายอีก เพราะนั้นการตายจึงไม่มีพระเจ้าไม่เรียกว่าตายเรียกว่าย้ายที่เฉยๆคือสรีระนี้ถูกทิ้งตามสภาวะของความไม่เที่ยง เมื่อเป็นอย่างนี้จะเรียกว่าเราได้หรือ เอ้ามันธรรมชาตินี่มันก็อยู่อาศัยอยู่ไม่นานมันก็ มันก็ดับไปเอง จะหวงขนาดไหนก็ดับใช่ไหมล่ะ บังคับไม่ได้อย่างนี้เรียกว่าเป็นตนได้ยังไงล่ะ ใช่ไหม ถ้าเรียกว่าเป็นตนอยู่ใครโง่ ก็จิตนี่แหละโง่นี่ใช่ไหม นี่ แล้วใครทุกข์ ก็จิตอยู่นี่แหละทุกข์แล้วใครไปท่องเที่ยวเป็นไปแต่เกิดก็จิตนี่แหละ แล้วใครหลงก็จิตนี่แหละหลง ใช่ไหม แล้วจะมาบ่นว่าทุกข์ทุกข์กับลูกทุกข์กับผัว ทุกข์กับครอบทุกข์กับครัว เอ้าตัวเองเรามาหลงไง <laughs> เมื่อมันไม่เข้าใจมันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นนี่คือเราต้องอาศัยการพิจารณา นี่พระเจ้าเห็นนามเห็นรูปอย่างชัดเจนใช่ไหม เห็นวิญญาณมันเนี่ย วิญญาณทำให้เกิดนามรูปวิญญาณ วิญญาณธาตุ วิญญาณมันก่อเกิดจากอะไรเกิดจากสังขารสังขารคือบุญญาภิสังขารปาปกาภิสังขารมันประกอบด้วย วิญญาณเป็นตัวเกาะเกี่ยวตัวนี้ สังขารตัวนี้อาศัยจิต หรือเรียกว่าอวิชชาทำให้เกิดสังขาร สังขารเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดวิญญาณเข้าใจไหม เพราะนั้นเราเห็นสังขารกับวิญญาณเนี่ยมันเป็นเครื่องมือของตัวอวิชชาคือจิต เมื่อจิตมันมี บาปมีบุญเขาเรียกว่าสังขารบุญญาภิสังขารมามีวิญญาณมันก็ต้องไปอาศัยธาตุ เกาะยึดเอาธาตุของโลกมาสร้าง สร้างกายสร้างรูปสร้างรูปสร้างนามนี่ขึ้นมันก็มีสลายตนะสี่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทุกอย่างมันจึงมาจากต้นตออยู่ที่นี่ที่เดียวก็คือที่ที่จิตที่มีอวิชชาหุ้มห่ออยู่ นี่ความโง่ ปัญญาเนี่ยสำคัญ ท่องเที่ยวเป็นอะไรเกิดหาที่สุดไม่ได้ เดี๋ยวไปเกิดอีก เปลี่ยนแปลงอีกดับอีกไปเกิดที่ไหนอ่ะไปเกิดที่สวรรค์เหรอคิดว่าสวรรค์ไม่ดับเหรอ ไปเกิดที่พรหมโลกเหรอคิดว่าพรหมโลกไม่ดับเหรอ พุทธเจ้าภพสามสิบเอ็ดภพนี้เป็นที่ เกิดที่ดับทั้งหมดเลย เพราะ จิตของเรานี่ มันเปรียบเหมือนมดแดงไต่ขอบกระด้ง เคยเห็นมดแดงไต่ขอบกระด้งไหม หาทางลงไม่ได้ มันเดินซ้ำวนซ้ำที่เดิมก็ไม่รู้นะมันไต่นั่นแหละ วนนั่นแหละไอเรานี่ เข้าใจว่าจะไปที่นู่นได้ความสุขไปที่นู่นได้ความสุขมันก็เหมือนมดแดงไต่ขอบกระด้งอะไต่ไปไต่มาเดี๋ยวมาเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นผีเป็นเปรตเป็นสัตว์นรกเป็นเทวดาเป็นมนุษย์เป็น คือซ้ำที่เก่าอยู่ซ้ำไปซ้ำมาหาที่หาที่ลงไม่ได้ เว้นแต่มีผู้มาชี้ทางลงจากขอบนี้ได้ขอบแห่งวัฏฏะสงสารพุทธเจ้าว่าวัฏฏะสงสารเปรียบเหมือนขอบกระด้งเลย เราออกหลุดไม่ได้ นี่พุทธเจ้าจึงมาชี้ทางหลุดให้พ้น มันตัวตนอยู่ตรงไหนล่ะ ก็วนอยู่นี่ เข้าใจไหม เป็นขอบกระด้งเป็นมดไต่ขอบกระด้งไต่อยู่นั่นแหละนั่งดูดีๆสิจิตดวงนี้น่ะ